เสียงดังไหม อย่าลืมเอาจานออกมา อย่าลืมเอาจานออกมาค่ะ เสียงดังแอดแอด <laughs> คุณยายคุณยาย สวัสดีค่ะ ขอโทษเด้อ เสียงดังไปเลย ย่าไปเอาจานออกมา ย่าไปเอาจานออกมา อันนี้ทอดลูกชิ้น แต่ยัง ทอดลูกชิ้นไว้ก่อน ลูกชิ้นเนื้อ ใครไม่กินเนื้อก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ แป๊บหนึ่ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ อันนี้เดี๋ยวย่าก็จะ ย่าจะชอบให้มันกรอบๆอย่างนี้ แต่ก็คงไม่กรอบเท่าไหร่ คุณยายอ่านประกาศ ไหนย่าไปดูซิประกาศอะไรอีก ของใช้น้ำมันมันกี่ส่วน ลูกชิ้นกี่โลทอดนานเท่าไหร่งบเท่าไหร่ให้คนกินกี่ลูก โอ้ยเนาะ <laughs> เจ๊วางบน้ำมัน น้ำมันนี่ย่ากะเอา ลูกชิ้นก็หนึ่งถุงก็กะเอา งบไม่แพง ลูกชิ้น ลูกชิ้นก็หนึ่งร้อยห้าบาท อ้าวนะ อันนี้คนกินก็ประมาณ <coughs> กี่คนเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ สอง สาม สี่ สี่ ห้า ห้า เดี๋ยวก่อน ที่บ้านสี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคน <laughs> คนละสอง คนละสองสามลูกพอแล้ว โอ๊ย จุ๊บ ล่วง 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 เกือบไป ล่วงใส่ คนกินก็เจ็ดคน เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปหาใครย่าจะไปย้อนเอาเด้อ น้องพรก็ถามซะ เออ เจ๊วาก็ <laughs> เดี๋ยวนี้ทอดนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะทอดน่องไก่นะ ผึ้งต่อย ผึ้งต่อย อุ้ย ผึ้งต่อยที่เดิมเหรอ แป๊บหนึ่งนะคะ ประกาศประกาศ เจ๊ เจ๊นะ เราจะกินคนละสองลูกสามลูกพอนะย่าไม่เจอ เจออะไรล่ะ ประกาศอะเหรอที่น้องพรเขาประกาศอะเหรอโอ้ยจะไปอะไรกับน้องพร กับน้องทางพรเนี่ยประกาศทั้งวัน ทุกวัน เช้ากลางวันเย็นเนี่ยน้องพรเขาประกาศเนี่ย น้องพรน่ะเขาก็ขยันประกาศอย่างนั้นแหละ <laughs> ใช่ไหมน้องพร ขยันประกาศจริงๆเลยแต่ว่าวันนี้อ่ะโอเคนะพอเสียงผู้หญิงแล้วเอา เอาคุณน้องอ่ะ มาโอเคเลย เสียงเพราะ เสียงเพราะไพเราะมาก จานลายนี้ที่บ้านก็มีอ๋อ จ้า ใช่ใช่ส่วนมากเขาก็ จะหกไหมเนาะ เขาจะชอบใช้กันเนาะเจ๊ว่าเนาะ อืม อืม แป๊บหนึ่งนะคะ ไปไกลๆย่าก็ชอบเป็นคนชอบซื้ออย่างนี้แหละเมื่อก่อนนะลายโน่นลายนี่ลายอะไรเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเอาละ ไม่ซื้อแล้วเพราะเราจะซื้อไปทำไมเยอะแยะไม่รู้ เรา แก่แล้ว พอเวลาพวกลูกๆเขามีครอบครัวเขาก็ซื้อกันเอง